สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำกระถางปลูกผักจากขวดพลาสติก ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีกรรไกรคัตเตอร์ปากกาแล้วก็ขวดน้ำค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ วาดแบบที่ต้องการลงไปบนขวดเลยค่ะ ขั้นตอนที่2ให้ตัดตามแบบที่เราวาดไว้นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ให้เจาะรูประมาณ4รูเพื่อเป็นรูระบายน้ำนะคะ แล้วเราก็จะได้กระถางปลูกผักตามแบบที่เราต้องการนะคะ